สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ผมมายืนอยู่พื้นที่ ก็ กะลัวนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับ ก็มาส่งรถให้ บังอาแวนะครับ ร้านวัสดุก่อสร้างของบังอาแวอยู่พื้นที่ กะลุวอ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับ ก็วันนี้บังอาแวแกซื้อรถสดนะครับ แกเลือกรถตักรุ่น LW18156FV นะครับ ก็ ซื้อสดนะครับวันนี้เน้นย้ำนะครับปกติผมมานี่ครับ กำลังใจของบังอาแวครับน่ารักเลยครับ ฝนลงเล็กน้อยนะครับ มายืนกลางร่มมานั่งกลางร่มเลยนะครับ ก็ ทีมงานท่านใดสนใจรถตักรุ่นนี้อย่าลืมโทรมาหาผมที่เบอร์ 086-4914246 นะครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ทีมงานท่านใดเห็นคลิป นะครับ ญาติทีมงานหรือเพื่อนฝูงนะครับ อยู่แถวพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับ สนใจหินดินทรายนะครับ เสาปูน วัสดุก่อสร้างทุกอย่างนะครับ ก็ บังอาแวแกจำหน่ายนะครับ ก็แล้วก็ ฝั่งตรงข้ามอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นร้านของชำด้วยนะครับ ก็นี่เป็นครอบครัวครับ ช่วยดูแลนะครับนี่กำลังใจแกมีเยอะครับนี่มาให้กำลังใจเลยนะครับ ก็ ก่อนจากนี้บังอาแว หากลูกค้าสั่งหินดินทรายก็ไปเอาไกลเลยแกบอก รอบนี้แกสั่งมาอยู่ที่เลยนะครับ แล้วก็สามารถตักแล้วส่งลูกค้าได้ด้วยนะครับ แล้วก็ นำมา ก่อ เสา แบบสร้างบ้านแบบ ปูนเสาต่างๆนะครับ ก็แล้วก็วัสดุก่อสร้างได้สบายเลยนะครับ ก็นี่เลยครับ อย่าลืมนะครับ ทีมงานท่านใดสนใจรถตักของ XCMG นะครับ หรือมองหารถตักอยู่นะครับกำลังเลือกอยู่ว่า จะใช้รถตักยี่ห้ออะไรดีนะครับ เพราะในท้องตลาดมีเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าเป็นรถจีนก็เบอร์หนึ่งของจีนก็นี่เลยครับ XCMG นะครับยี่ห้อ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ XCMG นะครับ แล้วก็ที่จำหน่ายโดย OCR Company นะครับ แล้วก็มีผมเจน XCMG OCR Company เป็นผู้ดูแลนะครับ ก็โทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 086-4914246 นะครับ หรือ ท่านสนใจผลิตภัณฑ์อื่นใดที่ไม่ใช่รถตักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นปูนนะครับ ที่เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างแบบนี้ก็ได้นะครับ มิกเซอร์ปูนไปต่อกับมิกเซอร์แบบไหนสเปคไหนก็ได้หมดนะครับ 617 คิว 314 คิวนะครับมีหมดเลยนะครับเครื่องสับไม้สำหรับทีมงานที่ทำโรงชิปไม้นะครับไม้สับไม่ว่าสับได้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็น ไม้แบบไหนก็ตามนะครับมีให้เลือก ระหว่าง แบบค้อนแล้วก็แบบใบเลื่อยนะครับก็แต่ภาคใต้ส่วนใหญ่เขาจะชอบเป็นใบเลื่อยนะครับก็ ทีมงานท่านใดสนใจก็โทรมาหาผมได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเครนนะครับ รถ โฟล์คลิฟต์ สรุป เป็นว่า XCMG เรามีทุกอย่างที่ท่านใช้ในธุรกิจเลยนะครับแค่โทรมาหาผมเบอร์เดียวที่เบอร์ 086-491-4246 นะครับ เข้าเรื่องรถรุ่นนี้บ้างนะครับรถรุ่นนี้นะครับล้อแม็กวงล้อขนาด 17 นิ้วนะครับก็ขนาดยางเหมาะสมกับตัวรถพอดีนะครับ ตัวรถน้ำหนักรวมอยู่ที่ 5 ตันนะครับบวกลบ 50 กิโล แรงม้าอยู่ที่ 7.5 แรงม้านะครับให้แรงบิดมา เหมาะสมกับการตักสินค้าทางการเกษตรหรือ ตักหินดินทรายนะครับบุ้งกีความจุ เฉพาะส่วนทึบนะครับส่วนทึบก็บุ้งกีอยู่ที่ประมาณ1คิวเต็มนะครับ คือถ้าท่านใด สนใจจะซื้อหินดินทรายเนี่ยถ้าเห็นรถตักของ XCMG จอดอยู่เนี่ยเข้าไปได้เลยครับรถ รุ่น 156FV นี้นะครับส่วนทึบ1คิวเต็มพอดีนะครับเมื่อไหร่ที่ คนตักล้นตัก เป็นจอมปลวกขึ้นมารับรองท่านได้ ทราย บุ้งกีนั้นเกิน1คิวแน่นอนนะครับก็ทีมงานท่านใดสนใจก็โทรมาหาผมได้เลยนะครับหรือ มีทีมงานมีเพื่อนฝูงก็แนะนำด้วยนะครับเข้าเรื่องรถอีกครั้งหนึ่งนะครับรถตักรุ่นนี้ยกได้สูงจากพื้น 3.73 เมตรนะครับสามารถยก 10 ล้อรั้ว 4 เส้น 5 เส้นได้สบายนะครับก็ ฝากทุกท่านนะครับหากทีมงานท่านใดสนใจรถตักก็อย่าลืมโทรมาผมเลยที่เบอร์ 086-491-4246 นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามผมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับผม
เราสตาร์ทดูดิ